เรื่องบางเรื่องไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิด เพียงแต่สิ่งที่เราคิดมันต่างกัน ฝันเห็นสับปะรด ทำนายฝันได้ดังนี้ สับปะรดความหมายของคนจีนก็คือ ความเจริญและการเงิน หากผู้ใดฝันว่าได้กินสับปะรด ทำนายฝันได้ว่า ผู้ฝันจะเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้จะพบกับปัญหามากมายแค่ไหนที่ผ่านมาก็ตาม ในส่วนของทางด้านการงาน ไม่ว่างานที่คุณได้รับมอบหมายจะหนักหนาเพียงใด คุณก็สามารถทำมันได้ และจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ในส่วนของทางด้านการเงิน มีโอกาสที่จะได้รับมรดกตกทอดจากผู้หลักผู้ใหญ่ และในส่วนของทางด้านการเสี่ยงโชค คุณมีโอกาสประสบผลสำเร็จ มีโอกาสที่จะได้หยิบเงินก้อนโต อย่างที่คุณคาดหวังไว้ ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเห็นสับปะรด ตัวเลขที่ได้คือ ศูนย์ หก แปด หรือ หนึ่ง อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ หากฝันลักษณะนี้ เลขในกลุ่มนี้จะต้องมีมาอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ